ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับวันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือนะครับมีประกับไฟแต่งตัวนี้ครับ ก็จะเป็นประกับไฟผ่าหมากนะครับ มีปิดปิดเบอร์ปิดเปิดไฟผ่าหมากแล้วก็มีตรงนี้เป็น ไฟ Pass ไฟ stop ไฟสูงสูงนะครับ ก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาแต่ไฟสูงมีครบครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดใช้งานให้ดูครับ จะรีวิวให้ดูครับว่าใช้งานอย่างไรยังไงบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ปุ่มแดงครับก็คือกดลงไปเป็นไฟผ่าหมากเลยนะครับใช้งานง่ายๆครับไม่มีอะไรมากครับ ครับอันนี้เป็นไฟผ่าหมากนะครับ ติดครบครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เราจะเสียงจะค่อนข้างดังหน่อยนะครับ <laughs> เพราะคุยกันอยู่นะครับ ปุ่มนี้คือไฟสูงนะครับ สถานะที่หน้าจอก็ยังแสดงอยู่นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้คือนิ้วชี้นี่ก็คือไฟ Pass stop ไฟนะครับ ดูแสงหน้ารถนะครับ นี่คือไฟต่ำนะครับนี่ไฟสูงนะครับ ปิดไฟสูงนะครับอันนี้คือ Pass ไฟ stop ไฟได้นะครับนี่ครับ stop ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ